สวัสดีครับ พบกับ Money Fitness The Series ในตอนที่ 4 นะครับ ตอนนี้ผมจะพูดถึงเรื่องพื้นฐานสำคัญทางการเงินอันหนึ่ง ซึ่งคนเราเนี่ยไม่ได้ถูกสอนเลย นั่นก็คือเรื่องของงบการเงิน นะครับ และที่ผมจะพูดตรงนี้เนี่ยเป็นงบการเงินส่วนบุคคลด้วยนะ ไม่ใช่งบการเงินของบริษัท ท่านผู้ชมผู้ฟังว่าแปลกไหมครับว่าทำไมธุรกิจเนี่ย ถึงมีงบการเงิน เรารู้ว่ากิจการดีหรือไม่ดี เราสามารถดูได้จากงบการเงิน แต่ทำไมคนเราถึงไม่มีงบการเงิน คนเราไม่ถูกสอนให้ทำงบการเงิน ในมุมมองผมมองว่าตรงนี้เป็นเรื่องที่น่าแปลกมากนะครับ อย่างถ้ากิจการเนี่ย เขาทำกิจการประกอบกิจการหรือทำกิจการแล้วเนี่ย ดีหรือไม่ดี มีกำไรหรือไม่มีเนี่ย เราไปดูได้ในงบกำไรขาดทุน สถานะทางการเงินของเขาเป็นอย่างไร เราไปดูได้ในงบดุล เพราะงบดุลก็จะบอกเลยว่าธุรกิจหรือกิจการนั้นมีสินทรัพย์เท่าไหร่ มีหนี้สินเท่าไหร่ และมีส่วนของเจ้าของเองเท่าไหร่ ธุรกิจมีเงินหมุนเวียนเข้าออกอย่างไรนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของเงินสดเนี่ย เข้าออกอย่างไรมาจากแหล่งไหนบ้าง ดูได้จากงบกระแสเงินสด 3 งบนี้เป็นงบสำคัญนะครับ ที่ใช้ในการตรวจสอบทางด้านการเงินของธุรกิจ เป็นสิ่งที่ผู้บริหารต้องดูต้องรู้ และทำไมคนเราที่บริหารชีวิตตัวเองไม่มีงบพวกนี้บ้าง นะครับ เพราะฉะนั้นผมมองว่าในชีวิตประจำวันของคนเราเนี่ยเราไม่ถูกสอนให้ทำงบการเงิน ทั้งๆที่มันเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆ ธุรกิจมีงบกำไรขาดทุน เขารู้ว่าเขากำไรหรือขาดทุนในแต่ละเดือน งั้นผมถามทุกท่านบ้างได้ไหมครับว่า และท่านรู้ไหมครับว่าในการใช้ชีวิตของท่านในแต่ละเดือนเนี่ยท่านกำไรหรือขาดทุน ถ้าธุรกิจมีงบกำไรขาดทุน คนเราก็ควรจะมีงบรายรับรายจ่าย ควรจะมีงบที่ประมาณการไปข้างหน้า รู้ได้เลยครับว่าเดือนไหนเงินจะขาดเงินจะเหลือ จริงไหมครับ ถ้าเงินเหลือเรียกกำไร เงินขาดเรียกขาดทุน ใช่ไหมครับ ถ้าธุรกิจมีงบดุล คนเราก็มีงบดุลได้ครับ บอกได้ว่าตัวเองมีทรัพย์สินหนี้สินในแต่ละช่วงเวลา ในแต่ละจุดเวลาตรงนั้นเนี่ยเป็นเท่าไหร่อย่างไร ถ้าธุรกิจรู้เงินเข้าออกการไหลเวียนของเงินสดจากงบกระแสเงินสด คนเราก็มีบัญชีรายรับรายจ่ายหรือบันทึกรายรับรายจ่ายก็ได้ ซึ่งจะว่าไปแล้วเนี่ยของบุคคลเนี่ยน่ากลัวกว่าอีกนะฮะ ธุรกิจเนี่ยเขามีเงินเข้าทุกวันมีเงินออกทุกวัน แต่คนเราส่วนใหญ่ที่ทำงานประจำกันเนี่ยนะ มีเงินเข้าวันเดียวคือวันเงินเดือนออก ที่เหลือเป็นวันเงินออกหมดเลย เพียงถ้าไม่ทำงบ ไม่ติดตามท่านก็จะไม่รู้ว่าเงินท่านหายไปไหน ประเด็นที่น่าเศร้าก็คือว่า คำแนะนำทางด้านการเงินหรือคำสอนทางด้านการเงินก็สอนอยู่แค่ว่า ให้จดบัญชีซึ่งเป็นงบตัวสุดท้าย แล้วก็สอนต่อจดแล้วไม่จนจดแล้วไม่จนจดแล้วรวย ทั้งที่มันเป็นแค่ตัว track หรือตัวคอยติดตามการใช้จ่ายเท่านั้น จดแล้วก็ยังไม่รู้ด้วยว่าจะไปทำอะไร ทั้งที่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยต้องจดแล้วก็เอาไปวิเคราะห์ด้วย แต่ถ้าจะให้สมบูรณ์ที่สุดเห็นภาพการเงินของตัวเราเองในทุกมิติอย่างครบถ้วนและเห็นความสัมพันธ์ทางการเงิน ซึ่งเราจะคุยกันในตอนต่อๆไปเนี่ยนะฮะ คนเราจะต้องมีงบทั้ง3ตัวนี้ให้ครบถ้วนสมบูรณ์ ถ้าไม่ครบจดอย่างเดียวก็ไม่รู้จะทำไปทำอะไรเสียเวลาหลายคนบอกผมฮะจดเคยจดอยู่ 2-3 เดือนก็เลิกจดเพราะไม่รู้จะจดไปทำอะไรเพราะมันขาดนะฮะมันไม่สมบูรณ์ นะครับ ถ้าจดครบทำทั้ง3อย่างนะมีทั้งงบรายรับรายจ่ายมีงบดุลแล้วก็มีบัญชีรายวัน มันจะเชื่อมโยงกันนะครับและสามารถนำมาวิเคราะห์เรื่องการเงินส่วนตัวของเราได้อย่างเป็นอย่างดีนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับในตอนต่อๆไปเราจะมาคุยถึง3งบนี้อย่างชัดเจนขึ้นนะครับงบรายรับรายจ่ายจะบอกถึงสภาพคล่องของท่าน สภาพคล่องไม่ดีไม่ต้องคุยถึงความมั่งคั่ง สภาพคล่องบอกเราว่าเรามีเงินพอใช้หรือเปล่าและจะมีเงินเหลือเก็บหรือไม่ งบดุลจะสะท้อนถึงโอกาสในการ มีความมั่งคั่งของตัวคุณเอง มันจะบอกว่าคุณมีทรัพย์สินเท่าไหร่และมีหนี้สินเท่าไหร่ มีหนี้สินเยอะจะหวังมั่งคั่งอีกเหรอ มันก็ต้องมีทรัพย์สินเยอะๆนะครับคนเราส่วนใหญ่ถูกสอนให้สร้างแต่หนี้สิน แต่ไม่สอนวิธีการสร้างทรัพย์สินเลย สุดท้ายก็คือบันทึกหรือบัญชีรายรับรายจ่ายจะเป็นตัวฟ้องว่าเงินสดเราวิ่งไปไหนบ้าง เงินของเราจ่ายไปกับอะไร และ เงินสดของเราเหลืออยู่เท่าไหร่มันก็สามารถ track ได้ และทั้ง3งบเชื่อมโยงกันครับบัญชีรายรับรายจ่ายก็จะไปเติมอยู่ในช่องรายจ่ายของงบรายรับรายจ่ายของเรา งบดุลของเราซึ่งสะท้อนหนี้สินและทรัพย์สินทรัพย์สินก็จะเป็นตัวสร้างรายได้ในงบรายรับรายจ่าย และ หนี้สินก็จะเป็นตัวเพิ่มรายจ่ายในงบรายรับรายจ่าย ทั้งหมดนี้สอดคล้องกันหมดซึ่งเราจะลงรายละเอียดในตอนต่อๆไปทีละงบทีละงบ ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าท่านต้องรู้เรื่องนี้ถ้าไม่รู้ลืมเรื่องความมั่งคั่งไปเลย และในตอนต่อๆไปเราจะมาคุยกันทีละงบทีละตัวเจาะลึก ให้ท่านทำได้และดูแลเงินของตัวเองให้ได้ดีขึ้น และพบกันในตอนต่อไปครับ